สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของคนมีคู่นะคะ คนที่มีคู่คนที่มีแฟนนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองห้าหกห้า เนาะ เรามาดูกันว่าเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่คนมีแฟนนะคะ จะเป็นอย่างไรเนาะ อืม อ่า ไพ่ใบแรกนะคะ Eight of Wands สี่ไม้ Eight of Pentacles สามถ้วย The Empress The Wheel of Fortune แปดดาบ เก้าเหรียญ The Hanged Man Nine of Swords โอเคค่ะ สำหรับชาวราศีเมษนะคะ คนที่มีคู่คนที่มีแฟนนะคะ เกณฑ์ความรักของคุณเนาะ ไพ่ใบแรกของคุณ Eight of Wands นะคะ อ้อ คุณกับคนรักของคุณเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ เอ่อ ความรัก ความเข้าใจมันก่อตัวขึ้นแบบ ด้วยความเข้าอกเข้าใจกันนะ มีความเข้าอกเข้าใจกัน แล้วก็ เอ่อ มีความอบอุ่นนะ มันเหมือนว่าความรักมันเต็มไปด้วยความอบอุ่น แล้วก็มัน มันลงตัวเนาะ มันคิดอะไรก็ตรงกันไปหมดนะคะ หรือคุณและคู่ของคุณเนาะ มีโอกาสได้คิด ได้คิดเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ ที่มันจะ เอ่อ สร้างความมั่นคงให้กับ อ่า ความรักคู่ของคุณนะคะ อย่างเช่น อ่า อาจจะแบบ เอ่อ ทำธุรกิจอะไรสักอย่างเนาะ ร่วมกันเนาะ เหมือนวางแผนเนาะ ทำให้มันแบบ เอ่อ มีผลกำไร มี เอ่อ ตัวเงินเข้ามางอกเงยเข้ามาเนาะ เป็นการเก็บเงินร่วมกันก็เป็นไปได้นะคะ มันเป็นช่วงที่คุณทั้งคู่แบบมีความสุข มีความเข้าใจกันดีเนาะ อ่า หรือในคู่ที่ อ่า ยังไม่ได้แต่งงานกันเป็นแฟนกันนะคะ คู่ของคุณก็ อ่า เป็นการเริ่มต้นที่ดีเลยทีเดียวเนาะ มันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์คู่ของคุณมัน มี มันลงตัวนะคะ มันมีความเข้าใจกันอย่างดีเนาะ อืม คุณมีสี่ไม้ คุณมี Eight of Pentacles แล้วก็มีสามถ้วยเข้ามานะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณมีความสุข กับครอบครัวนะ มันเหมือนกับว่าชีวิตครอบครัวของคุณมีความสุขมากเลยนะ สำหรับคนมีคู่แล้วก็คนมีแฟนนะ อ๋อ มันเหมือนได้มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ ถ้า Mika มองนะ คนที่มีคู่ คนที่อยู่ด้วยกันแล้วเป็นครอบครัวแล้วนะ มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์นะคะ มีโอกาสที่จะมีบุตรเนาะ ก็เป็นไปได้นะ เพราะว่าคุณมี Eight of Pentacles เข้ามานะ มันเหมือน เอ่อ มีสิ่งดีๆเข้ามา มีอะไรใหม่ๆเข้ามา มีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นนะ ที่เป็นสิ่งดีๆสำหรับคู่ของคุณนะคะ อ๋อ สำหรับคู่ที่ยังไม่ได้แต่งงาน คู่ที่ยังเป็นแฟนกัน คบกันเป็นแฟนกันอยู่เนาะ ยังไม่ได้ อ่า ถึงขั้นที่แต่งงานแล้วอยู่ครองคู่กันนะคะ คุณจะมีโอกาสได้แต่งงานนะ คุณมีโอกาสได้สร้างครอบครัวร่วมกัน ได้มี เขาเรียกอะไร ได้มีการมั่นหมายหรือว่ามีการพูดคุยเรื่องการแต่งงาน มีกำหนดการเรื่องการแต่งงานเกิดขึ้นนะคะ อ๋อ สำหรับคู่ที่ยังไม่มี ยังไม่ได้แต่งงานเนาะ อ๋อ คุณมี เอ่อ The Empress แล้วก็ The Wheel of Fortune The Wheel of Fortune แล้วก็แปดดาบเข้ามานะคะ The Empress หมายถึงว่าคน คนนี้เนาะ ชาวราศีเมษนะคะ คุณโชคดีเนาะ คุณเจอคนรักที่ถูกใจนะ คุณได้แฟนที่มันตรงกับใจคุณนะ มันตรงปกนะ อืม มันก็เลยทำให้คู่ของคุณมัน อ่า ในเดือนนี้นะคะ มันเต็มไปด้วยความรักความเข้าใจความอบอุ่นเนาะ อ๋อ และสำหรับใครนะคะ ที่ยังเป็นคู่ที่ อ่า ยังไม่ได้แต่งงานกันนะ คุณได้พบคนรักที่ถูกใจแล้วก็ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ตรงกับใจคุณมากเลยเนาะ อืม ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมานั่นหมายความว่า คุณจะสมหวังในความรักนะ คุณจะได้คนรักที่ถูกใจ เป็นคนที่คุณรอคอยมานานแล้วคุณก็ได้อย่างใจคุณนะคะ The Wheel of Fortune อ่า มันเป็นช่วงเวลาที่ เอ่อ ชีวิตมันได้พัฒนาได้ดำเนินไปอีกขั้นหนึ่งเนาะ อืม อย่างที่ Mika บอกค่ะ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะมีบุตรเข้ามานะ สำหรับผู้ที่เป็นครอบครัวเนาะ อืม มันทำให้ชีวิตของคุณได้ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งเนาะ หรืออีกคู่ หรือบางคู่นะคะ ที่มีการทำธุรกิจหรือเริ่มต้นลงทุนอะไรใหม่ๆร่วมกันเนาะ อืม วงล้อแห่งชีวิตได้ทำงานเนาะ มันเหมือนกับว่าพัฒนาไปในทาง ทางที่ดีนะคะ มันมีความมั่นคงมากขึ้น เอ่อ มันได้เรียนรู้ชีวิต อ่า ในอีกมุมมองหนึ่งแล้วก็ได้เติบโตมากขึ้นนะ อืม คุณมีแปดดาบเข้ามานะ อ่า มันเหมือนกับว่าตัวคุณเอง ตัวคุณเองเป็นคนที่ อ่า มีความเครียดนะ มีความกดดันอยู่ในตัวคุณนะคะ อืม มันเหมือนกับว่า คุณเอาประสบการณ์ที่คุณเคยผิดหวังมานะ มาใช้กับ อ่า ความรักในปัจจุบันเนาะ เออ มันเหมือนกับว่ามันมีอะไรที่มัน จะทำให้คุณหวาดระแวง จะทำให้คุณได้แบบวิตกกังวลเนาะ อืม มันเหมือนกับว่าภาพจำภาพเหตุการณ์เก่าๆมันยังอยู่ในหัวคุณ ยังอยู่ในใจคุณอยู่นะคะ เออ บางทีบางครั้งมันบางเหตุการณ์เนาะ คุณจะทำอะไรคุณจะนึกถึงแบบ มันเหมือนมีการ protection มันเหมือนมีการป้องกันเนาะ เพราะว่าคุณเคยมีบาดแผลในอดีตมา ไม่ว่าคุณจะเจอเหตุการณ์อะไรในตอนนี้เนาะ คุณจะหาวิธีการป้องกันเนาะ มันเหมือนคุณจะเครียดไปก่อน คุณจะคิดกังวลไปก่อนเสมอนะคะ มันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณและคู่ของคุณนะ ในช่วง อ่า เดือนเมษายนนี้นะคะ คุณอาจจะเจอเหตุการณ์ที่แบบไม่มีเวลาให้กันก็เป็นไปได้เนาะ มันอาจจะเป็นช่วงที่ยุ่งๆกับงานเนาะ อืม ตัวคุณเองมีความเครียด มีความวิตกกังวลเกิดขึ้นนะ ซึ่ง Mika มองว่ามันอาจจะเป็นแนวโน้มก็คือคู่ของคุณอาจจะไม่มีเวลาให้คุณในช่วงเดือนนี้นะคะ เขาอาจจะติดงานเนาะ อาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นแล้วทำให้ไม่มีเวลานะ ถ้า Mika มองเนี่ยเป็นเรื่องงานล้วนๆเนาะ อืม มันก็เลยอาจจะทำให้คุณเครียดกังวล เหมือนกับว่าไม่มีเวลาให้กันอะไรประมาณนี้นะคะ Nine of Swords Nine of Swords เข้ามาเนาะ มันเหมือนกับว่า อ่า ไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นในคู่ของคุณนะ คุณเป็นคนที่พร้อมนะคะ พร้อมที่จะเผชิญหน้านะ คุณเป็นคนที่กล้าคิดกล้าตัดสินใจนะ คุณจะตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวนะ ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้น อืม ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจในเรื่องต่างๆใน อ่า ครอบครัวนะ ในคู่ของคุณนะคะ คุณจะตัดสินใจอย่างเด็ดขาดนะ คุณจะไม่ลังเลนะ อืม ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนหรือว่าจะเป็นการซื้อของหรือจะเป็นการ อ่า ซื้อบ้านซื้อรถหรือว่าลงทุนทำอะไรก็แล้วแต่นะ เออ คุณเป็นคนกล้าตัดสินใจนะ กล้าทำ เออ แล้วก็เป็นคนตัดสินใจเร็วนะคะ ในที่นี้ Mika ก็ขอเตือนนะ เพราะว่าในการที่คุณตัดสินใจอะไรอย่างรวดเร็วปัจจุบันทันด่วนมันอาจจะทำให้มัน เอ่อ เกิดการผิดพลาดเกิดขึ้นได้เนาะ ยังไงก็ขอให้คุณคิดอะไรให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปนะคะ อ่า ถ้าดูรวมๆแล้วนะคะ ชาวราศีเมษเนาะ ในเดือนเมษายนนี้นะคะ ตัวคุณเองคู่ของคุณและตัวคุณเนาะจะมีความสุขความสมบูรณ์มากทีเดียวเนาะในคู่ของคุณนะคะ อ่า สำหรับใครที่มีครอบครัวนะ อ่า คุณมีแนวโน้มที่จะ อ่า มีบุตรได้นะคะ อืม และสำหรับคนที่ยังไม่ได้แต่งงานกันนะ คนที่คบกันเป็นแฟนกันอยู่นะ คบกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ อ่า มันเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณและคู่ของคุณนะ เริ่มพูดคุยกัน เริ่มวางแผนการสร้างอนาคตร่วมกันนะ อ่า ถ้ามีการมองจากไพ่นะ มันก็คือมีการวางแผนในการ อ่า หาฤกษ์การมั่น หาฤกษ์การแต่งงานนะ มีการเริ่มต้นพัฒนา อ่า ชีวิตครอบครัวร่วมกันนะคะ เพราะว่ามันมีสามถ้วย Eight of Pentacles แล้วก็มีสี่ไม้เรียงกันเลยนะ มันเป็นความสมบูรณ์ของการ เอ่อ ร่วมสร้างครอบครัวร่วมกันนะ มีการเฉลิมฉลองกัน มันเหมือนกับว่ามีการมีงานมงคลเกิดขึ้นนะคะ มันเหมือนมีการมั่น มีงานแต่งเกิดขึ้นนะคะ สำหรับชาวราศีเมษเนาะ อืม โดยรวมๆแล้วเนาะ ความเครียดความกังวลที่คุณจะเจอก็คือการไม่มีเวลาให้กันนะคะ อ่า มันอาจจะผลกระทบมันอาจจะมาจากเรื่องงานเนาะ มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณขาด คุณขาดการดูแลเอาใจใส่จากคู่ของคุณเนาะ อ่า ยังไงก็ Mika ก็ขอให้คุณอย่าคิดมากนะคะ เพราะว่าบางที เอ่อ ช่วงที่งานยุ่งๆเนาะ อย่าง Mika ก็เป็นนะ ถ้างานยุ่งๆก็คือจะไม่มีเวลาเลยนะคะ อืม มันก็อาจจะเป็นไปได้เนอะ อันนี้เราให้ทำความเข้าใจกับ อ่า คนรักของคุณนะคะ มันจะได้ไม่มีปัญหากันเนาะ ตัวคุณเองก็จะได้ไม่มานั่งนอยอยู่คนเดียวเนาะ อือฮึ ค่ะ Mika ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ชาวราศีเมษเนาะ ขอให้คู่ของคุณมีความรักที่อบอุ่น และก็มีความเข้าอกเข้าใจกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ ค่ะ แล้วก็กลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ